สวัสดีค่ะ วิศวกรกระดูกค่ะ วันนี้จะมาชวนพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของการป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะชนัญญาโลรักษาค่ะ ศึกษาปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมทางการแพทย์ค่ะ อย่างเคยเลยนะคะ ก็อย่างที่เคยให้ คำแบบว่าสัญญาไว้ว่าจะเอาข้อมูลนะคะ จากนี่เลยเวชศาสตร์นะคะ เวชปฏิบัติในการดูแลรักษาโรคกระดูกพรุนมาบอกกับทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาถึงตอนที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของการป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะ การป้องกันโรคกระดูกพรุนจริงๆแล้วมี2แนวทางนะคะ เพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะใช้อาหารเป็นยาซะมากกว่าเนาะวันนี้ก็เลยจะมาหยิบยกในเรื่องของอาหารเป็นยากันค่ะ ว่าเราจะรับประทานอะไรยังไงดีเพื่อช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะโรคกระดูกพรุนทีนี้เนี่ยในเรื่องของการป้องกันโรคกระดูกพรุนเนี่ยแบ่งออกเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือในวัยเยาว์ในวัยเยาว์เนี่ยจะเน้นการสร้างมวลกระดูกให้มีปริมาณมากที่สุดอย่างคลิปก่อนๆหน้านี้ที่วิศวกรกระดูกเคยพูดเลย ก็คือว่าเราจะสามารถสร้างมวลกระดูกสูงสุดของเราได้นะคะ ก่อนวัย 34 ปี อันนี้แหละก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราควรที่จะสะสมต้นทุนกระดูกที่แข็งแรงและมีคุณภาพที่ดีนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ส่วนแบบวัยที่2ก็คือในวัยทองและ ในวัยทองเนี่ยค่ะ เราจะต้องป้องกันการลดลงของมวลกระดูกให้ได้นะป้องกันหลังจากที่ร่างกายสร้างมวลกระดูกสูงสุดแล้ว และอัตราการสร้างกระดูกจะช้ากว่าอัตราการสลายกระดูก และในสุดท้ายก็คืออัตราการสลายของกระดูกมันสูงมากกว่าอัตราการสร้างนะคะ เราจะมีวิธีการชะลออย่างไรนะ ทีนี้อย่างที่เกริ่นเลยว่าเราเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การที่ให้อาหารเป็นยานะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงอาหารสำคัญนะคะ ที่มาเป็นยาในเรื่องของการป้องกันเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะคะ อาหารที่มีความสำคัญต่อกระบวนการเสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูกนะ ในหนังสือเล่มนี้นี่ระบุชัดเลยว่ามันก็คือโปรตีนนะคะ วิตามินซี วิตามินดี และวิตามินเค รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ ตัวหลักๆก็คือแคลเซียม แมกนีเซียมเนาะ ทีนี้เนี่ยในท้องตลาดทั่วไปอะค่ะ ก็จะมีการโฆษณาออกมามากมายว่า เอาแล้วในส่วนของทองแดงสังกะสีแมงกานีสฟอสฟอรัสอะในหนังสือเล่มนี้ระบุชัดนะคะว่าในส่วนของทองแดงสังกะสีแมงกานีสและฟอสฟอรัสนั้น มักไม่พบการขาดแคลนในคนปกติทั่วไปนะ ยกเว้นแต่ว่าผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ได้แก่ผู้ที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง และก็โรคที่มีความผิดปกติของลำไส้นะคะ จึงจะไปขาดแคลนตรงนั้น โอเค กลับมาสรุปนะคะว่าถ้าหากโดยทั่วไปของคนที่มีเรื่องของการอยากสะสมมวลกระดูกป้องกันโรคกระดูกพรุนนะ ให้เน้นที่ 1. โปรตีน 2. วิตามินซี 3. วิตามินดี และ 4. วิตามินเค รวมไปถึงแร่ธาตุก็คือแคลเซียมและแมกนีเซียม โอเคไหมคะ 6 ตัวนี้เป็นหลักนะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเจาะกันนิดนึงเนาะเกี่ยวกับวิตามินดีวิตามินดีเนี่ยหลายๆคนก็ทราบนะคะว่าเหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็เราสังเคราะห์ได้จากแสงแดดนะแล้วเอ๊ะทำไมคนเราถึงได้ยังคงมีภาวะการขาดวิตามินดีนอกเหนือจากการไม่ได้ไปโดนแสงแล้วเนี่ยมันมีภาวะอื่นอีกไหมอะที่มันเป็นจุดที่บอกได้ว่าอันเนี้ยมันเลยทำให้เราขาดนะคะมันน่าจะไม่ใช่อยู่ที่แค่การแบบโดนแสงหรือไม่โดนแสงแดดนะคะ